สวัสดีค่ะ มีนัดกับโค้ชเก่งอะค่ะ
อ้าวคุณ สวัสดีครับคุณมี่วันนี้มาทำอะไรครับ
อ้าวคุณแบงค์วันนี้มี่มีนัดกับโค้ชแบบ onsite ค่ะ พอดีปกติอะก็คุยกันออนไลน์เนี่ยแหละ แต่ว่าวันนี้มีเรื่องที่ต้องคุยกันแบบจริงจัง
อืม
ก็เลยนัดแบบ onsite เพราะว่าอยากเห็นหน้ากันค่ะ
อืมแล้วช่วงนี้ร้านกาแฟที่โรงแรมเป็นยังไงครับ
จำได้ด้วยเหรอคะ ไปได้ดีเลยค่ะ
สวัสดีคุณมี่
สวัสดีค่ะโค้ชเก่ง
อ้าวแบงค์คุณดูเคสคุณมี่ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ ใช่ครับพี่
พอดีแบงค์เขามาดูเอกสารให้มี่ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วอะค่ะ
บอกเลยนะว่าถ้าคนนี้ดูอ่ะลูกค้าทุกคนนะดีมาก
พี่อะก็อวยผมเกินไปแต่คุณมี่ก็สบายใจได้เลย พี่เก่งอ่ะเขาเป็นโค้ชมือวางอันดับหนึ่งเลยนะ มือนึงอ่ะก็ถือช้อนอีกมือนึงถือส้อม กินทั้งวันเลย
ๆเอ้าก็กับข้าวที่นี่อร่อย
อืมล้อเล่นล้อเล่นนะพี่แต่พี่อ่ะก็เก่งจริงๆธุรกิจคุณมี่อะก็ไปได้สวยแน่นอน
สาธุเลยค่ะ
แต่ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ ไปก่อนนะครับพี่
โอเค
ครับ
อย่าลืมทำตามที่โค้ชบอก
คุณแบงค์คะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่เก็บ AirPods ไว้ให้มี่
โอ้ยินดีเลยครับไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณมี่ตรงไหนไม่เข้าใจหรืออยากให้ผมช่วยเหลือยังไงอ่ะบอกผมได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ งั้นมี่ขอตัวไปหาโค้ชก่อนนะคะ
ครับผม